สวัสดีครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ ส่งงานอีกหนึ่งลำนะครับ เป็นไม้กระพี้เขาควายนะครับ รางสาทรนะครับ อันนี้ชักมาตรฐานนะครับ ชัก 70 ตัวนี้แต่งเต็มนะครับ ค่อนข้างครบนะครับ ท้ายสแตนเลส หูกวินนะครับ แกะ trigger ครอบไกตัวนี้เป็นครอบไกตัวใหม่นะครับ หูกวิน ปาดเงาเหมือนเดิมนะครับ เงาเงาเลย auto lock ก็เงา ชุดประกบปีกก็เก็บงานให้อย่างเนียนอย่างดีนะครับ สแตนเลสทุกจุดเงาทุกจุดนะครับ ไม่ต้องห่วง วันนี้ test ให้ดูนะครับ test การปล่อยลูกให้ดู ลองดูครับ ตัด ยาง 14 รู 6 นะครับ สีเหลืองตัดยาง 16 มันก็ยังยืดได้นะครับ ไม่ได้ตึงมากนะ เนี่ย ยางไม่หมดนะ บีบได้ บีบได้ นุ่มๆ ข้ามบ่ ยางสองเส้นนะครับ แรง น่าจะข้าม ไม่เป็นไร เดี๋ยวยิงใหม่ ถ่ายไปเลย ชุดในปืนอันนี้เป็นชุดแถมเลยนะครับ ยางแถม ลูกดอก กระบอกเก็บสาย สายจริงนะครับ แถมลงน้ำให้ด้วย ให้มันนิ่มนะครับ <coughs> มันจะได้ไม่มีปัญหาเชือกสะดุดแล้วก็ลูกดอกฟาดศูนย์นะครับ อันนี้ยิงนัดแรกนี่ก็ยัง หาวิถีลูกกระสุนอยู่นะครับ ยังไม่รู้ ทิศทางปืนนะครับ ปืนแต่ก็ละกระบอก ไม่เหมือนกันนะครับ ต้องจับจุดให้ได้นะครับ เจ้าของปืน นี่เข้าไปแล้วนะครับ ไกนิ่มมากนะครับ ดูใหม่ นี่นะ ลูกดอกนะครับ วางลงไป นี่เข้าแล้วนะครับ นิ่ม ไกนิ่มนะครับ ต่ำ รอบนี้ต่ำ ต่ำ รอบนี้ต่ำนะครับ ต้องอาศัยความชำนาญนิดหนึ่งนะครับ เอาใหม่ ระยะมาตรฐานนะครับ ประมาณ 10 เมตร อันนี้ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไรนะครับ ประกอบปืนเสร็จก็เอามา test เลยไม่ได้ test ก่อนนะครับ สายเพิ่งจะลงน้ำนะครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ เห็นของจริงไปเลย ไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องไอ้นี่นะ สายถ้าแบบด่วนๆจริงๆอ่ะเหน็บรอบเดียวก็ได้นะครับ ไม่ต้องเหน็บสองรอบก็ได้ แต่ถ้ามีเวลาก็เหน็บสองรอบเพื่อความเรียบร้อยนะ เรียบร้อย ดอกนี้ไม่น่าพลาด <coughs> เรียบร้อยนะครับ เป็นที่มือช่างเอง มือไม่นิ่งนะครับ เช้าๆนะครับ <coughs> อันนี้ test ก่อนเริ่มงานนะครับ เดี๋ยวผมจะได้แพ็คของไปส่งนะครับ ก็ต้อง test ให้เห็นก่อน โอเคอยู่ นี่นะครับ ผลงาน ที่ถ่ายให้เห็นนี่คือให้ดูเวลามันปล่อยลูกนะครับ ปืนศูนย์อ่ะจะชอบมีปัญหาเรื่องชนศูนย์หน้านะครับ สายออกไม่ดีสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็คือถ่ายให้เห็นว่าปืนลำเนี้ยผ่านการ test ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ ก็คือลูกค้าเอาไปใช้งานอ่ะ ก็คือใช้งานได้ดีเลยนะครับ ต้อง test ทุกลำนะครับ ต้อง test ก่อนที่จะส่งไปนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ ส่วนฝีมือการยิงแม่นไม่แม่นนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับคนยิงนะครับ ผมไม่ค่อยได้ไปยิงปลาไม่ค่อยได้ไปอะไรนะ ก็มีแต่ test ลำละนัดสองนัดอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็ปืนมันต้องจับทางให้ได้นะครับ ปืนจริงก็เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่หน้าไม้ยิงปลานะครับ หน้าไม้ยิงปลาทำได้ขนาดนี้ครับ แสดงว่าไม่ธรรมดานะครับ <coughs> โอเคช่างเต๋าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ